ปลูกข้างล่างกับปลูกบนดอยนะครับ การเติบโตอะไรของมันอย่างเงี้ยครับ
แตกต่างอยู่นะคะ เพราะว่าข้างบนดอยอ่ะอากาศจะดีกว่าพื้นที่ราบ
อืม อืม
เพราะว่าด้วยความที่มันมันเป็นพื้นที่ slope เนี่ยค่ะ
ครับ
ใช่ เวลาลมพัดมาหรือว่าอากาศมันก็จะเย็น รสชาติก็ต่างกันอยู่นะคะ อย่างส้มมันชอบอากาศเย็นๆใช่ไหมคะถ้าปีไหนที่อากาศหนาวจัดอะไรเงี้ย
อืม
ส้มเราก็จะออกไป มันก็จะหวาน
อืม
สีมันก็จะสวย
ครับ
ใช่ลูกมันก็จะใหญ่อย่างเงี้ยค่ะ
หนึ่งต้นเนี่ยเราไว้ลูกเยอะไหม
ค่ะ ออกเท่าไหร่ก็ก็ไว้เท่านั้น
อ๋อก็คือเราไม่มีการเด็ดทิ้งไง
แต่ว่าจะมีการตัดแต่งกิ่งให้มันให้มันโป่ง สมมติว่าเราเจอลูกที่มันเล็กเกินหรือว่ามันแบบดูแล้วมันไม่โตแล้วก็ตัดทิ้ง
อืม
ใช่ค่ะ แต่ส่วนใหญ่ก็คือก็คือทิ้งให้มันเป็นตามธรรมชาติ
อืม ต้นหนึ่งเนี่ยคือสามารถเก็บเกี่ยวได้นานไหม
ต้นหนึ่ง สิบปีอะค่ะ
ประมาณสิบปีคือหลังจากนั้นเราก็เปลี่ยนชุดใหม่อย่างเงี้ยเหรอครับ
ค่ะ ถ้าตามหลักที่ที่ที่เขาทำสวนกันนะคะ
อ๋อ เราเก็บหมดละ
ค่ะ
หลังจากนั้นเรามีการดูแลยังไงต่อครับ
อันดับแรกก็มาตัดแต่งกิ่งเพื่อที่จะให้มันโป่ง ให้มันแตกแตกดอก
อืม
หลังจากนั้นก็ใส่ปุ๋ย ปุ๋ยขี้วัว ปุ๋ยขี้ไก่
สวัสดีครับรายการเกษตรกรไทยสร้างรายได้นะครับวันนี้เรามาอยู่กันที่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ครับเรามาอยู่กันที่สวนส้มนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปรู้จักกับเจ้าของสวนนะครับว่าเขามีวิธีการดูแลและการปลูกยังไงนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมช่วยแนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่อลาลิพัฒน์อำนาจปลูกนะคะ ชื่อเล่นชื่อน้องน้ำอิงค่ะ บ้านสวนส้มพอใจค่ะ ตั้งอยู่ที่ตำบลป่าแป๋อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ส้มที่เราปลูกนี่เป็นสายพันธุ์อะไรครับ
ใส่น้ำผึ้งค่ะ
สายน้ำผึ้ง
ใช่ค่ะ
อืมสวนของเรานี่มีพื้นที่เท่าไหร่ครับในการปลูกส้ม
ประมาณสิบเจ็ดไร่ค่ะ
สิบเจ็ดไร่เนาะ
ใช่ค่ะ
ถ้านับเป็นต้นนี่จะประมาณกี่ต้นนะครับ
ตอนนี้มีประมาณพันต้น
อืมประมาณพันกว่าต้นเนาะ
ใช่ค่ะพันกว่าต้น
อืม เราปลูกมานานยังครับ
ปีนี้เข้าปีที่ห้าแล้วค่ะ
ปีที่ห้าเนาะ
ใช่ค่ะ เพิ่งเริ่มปลูกเมื่อไม่สองสามปีที่ผ่านมา
อืม
แล้วก็เพิ่งเริ่มเก็บผลผลิตได้สองสามปีเองค่ะ
อืมก็คือเราเก็บผลผลิตมาแล้วสามรอบว่างั้นอ๋อ
ใช่ ค่ะโดยประมาณใช่ค่ะ
สามรอบอืมครับผมเดี๋ยววันนี้ยังไงรบกวนน้อง
น้ำอิงค่ะ
น้องน้องบิงนะครับช่วยพาไปดูสวนหน่อยนะครับว่า
ได้เลยค่ะ
เรามีวิธีการดูแลการปลูกยังไงเนาะ
ค่ะได้ค่ะ
ครับผมครับไปทางไหนก็เริ่มทางไหนกันดีครับ
ไปทางนี้ก่อนก็ได้ค่ะ
ครับผมไปครับไปครับ
ค่ะ
ตรงนี้คือเขาเรียกว่าอะไรตีนดอยหรือว่าเป็นบนดอย
บนดอยค่ะ
บนดอย
ใช่ กลางสวน
กลางสวน
ใช่
อ๋อ
ข้างล่างจะอยู่ตรงนู้นเนี่ยค่ะ
อืมซึ่งไอ้ส้มเนี่ยมันจำเป็นไหมครับที่ว่าต้องปลูกอยู่บนดอย
จริงๆมันก็ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องปลูกบนดอยนะคะคือใช่มันสามารถปลูกที่ราบก็ได้อะไรเงี้ย
อืม
แต่เผอิญว่ามรดกของเราที่คุณตาคุณยายทิ้งไว้ให้มันเป็นมันเป็นดอยอย่างเงี้ยค่ะใช่
อืม อืม
เราก็เลยมาปลูกที่นี่
อยากรู้ว่าคือถ้าเราไปปลูกข้างล่างกับปลูกบนดอยนะครับมันแตกต่างกันไหมไอ้เรื่องรสชาติเรื่องการเติบโตอะไรของมันอย่างเงี้ยครับ
แตกต่างอยู่นะคะ เพราะว่าข้างบนดอยอ่ะอากาศจะดีกว่าพื้นที่ราบ
อืม อืม
เพราะว่าด้วยความที่มันมันเป็นพื้นที่ slope อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ใช่ เวลาลมพัดมาหรือว่าอากาศมันก็จะเย็น
อืม
มากกว่าพื้นที่ราบข้างล่าง อากาศพื้นที่ราบข้างล่างมันจะอุ่นๆกว่าข้างบนอย่างเงี้ยค่ะใช่เพราะส้มชอบอากาศหนาว
อืม อืมแล้ว แล้วเรื่องรสชาติล่ะครับมันต่างกันไหม
รสชาติก็ต่างกันอยู่นะคะ อย่างส้มมันชอบอากาศเย็นๆใช่ไหมคะถ้าปีไหนที่อากาศหนาวจัดอะไรเงี้ย
อืม
ส้มเราก็จะออกไป มันก็จะหวาน
อืม
สีมันก็จะสวย
ครับ
ใช้ลูกมันก็จะใหญ่อย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าสมมุติว่าอยู่ในอากาศที่อุ่นหรือร้อนอะไรเงี้ย
อืม
มันก็จะไม่ค่อยโต เปลือกมันก็จะหนา
อืม
อะไรเงี้ยค่ะใช่
อืม ซึ่งส้มไอ้สายน้ำผึ้งที่เราเลือกมาปลูกนะครับ มันเปลือกมันเขาเรียกว่าเปลือกเปลือกบางเนาะ
เปลือกบาง
รสชาติล่ะครับ
รสชาติก็จะเป็นเปรี้ยวอมหวาน
เปรี้ยวอมหวาน
ใช่ค่ะ อันนี้คือเพราะว่าด้วยความของเรามันเป็นส้มอินทรีย์ส้มออร์แกนิกใช่ไหมคะ เราไม่ได้ใส่สารเคมีใดๆ
ครับ
ปล่อยให้มันเติบโตตามธรรมชาติเนี่ย พอเติบโตตามธรรมชาติรสชาติจริงๆแล้วรสชาติของส้มมันก็จะเป็นออกเปรี้ยวอมหวานอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับผมอืม
ใช่
ก็คือของเรานี่เป็นสวนที่แบบเป็นออร์แกนิกร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ
ค่ะ ไม่ใช้สารเคมีเลยค่ะ
อืม เห็นว่าเพิ่งได้ไอ้แกปมา G จี
อ๋อกำกำลังกำลังอยู่ในขั้นตอนค่ะ
เอ พี
ขอ
อ๋อ
ขอจี เอ พี ค่ะ
ครับผมก็คือเราได้แล้ว
ค่ะ
คือคือได้แล้วใช่ไหม
เกษตรอำเภอให้นะคะ รอรอเอกสารมา
รอเอกสาร อ๋อ โอเคเพราะฉะนั้นก็คือสวนนี่ก็คือออร์แกนิกร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ ออร์แกนิกร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อืม ที่นี่เขาขายโลเท่าไหร่ครับส้ม
สำหรับส่วนหนูนะ
ครับ
ถ้าเป็นลูกใหญ่แบบจัมโบ้ใช่ไหมคะ หนูจะขายที่โลเจ็ดสิบบาท
อืม
แต่ถ้าเป็นขะไซส์มีหลายขนาดเงี้ยค่ะ เบอร์ห้าเบอร์หกเบอร์สี่เบอร์ห้าอะไรเงี้ย รวมกันก็จะขายที่โลละห้าสิบบาท แล้วก็จะมีส้มลูกเล็ก
อืม ครับ
ก็จะขายโลละสามห้าสามโลร้อยค่ะ
อืม ครับผม แล้วส้มที่เราปลูกเนี่ยครับ เราเอาไปส่งที่ไหนครับ
ไม่ไม่ส่งที่ไหนค่ะ ขายออนไลน์จากเพจส่วนตัวอย่างเดียวค่ะ
อ๋อ ก็คือเราเราไม่ได้ส่ง
ไม่ได้ขายส่งค่ะใช่ลงส้มอะไรเลยใช่ค่ะ
ลงส้มหรืออะไรเนาะ คือเราเน้นขายออนไลน์
เน้นขายออนไลน์ แล้วก็เน้นขายให้กับคนที่เขารักสุขภาพจริงๆอย่างเงี้ยค่ะ ใช่
อืม ก็คือเราขายเราขายเองเนาะ
ขายเองค่ะ
ปลูกเองเก็บเอง
ปลูกเองเก็บเองแล้วก็ขายเองค่ะ
อืม เพราะฉะนั้นก็คือเราก็ทำเหมือนกับว่าเราปลูกกินเอง
ใช่ค่ะ มันเป็นอารมณ์แบบนั้นนะคะ อารมณ์เหมือนเราปลูกปลูกเพื่อสุขภาพ
อืม
ปลูกกินเองเพื่อสุขภาพที่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ และอยากจะส่งต่อให้กับคนที่มีความชื่นชอบในเรื่องสุขภาพหรือรักสุขภาพเหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม แล้วแล้วอย่างที่ผมเห็นเนี่ยตอนเนี้ยที่สวนเราเนี่ย เรารูปแบบการปลูกอะครับเป็นยังไงครับเนี่ย
ตอนนี้เราปลูกแบบขั้นบันได
ขั้นบันไดลงมา
ใช่ ขั้นบันไดลงมา
อืม แล้วแล้วไอ้เนี่ยแหละครับ
ตามตามภูมิ
แล้วที่เป็นฟางรอบๆอย่างเงี้ย
อ๋อ เอาไว้เพื่อให้ต้นน้ำมันอุ้มน้ำมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือ
เวลาเราใส่น้ำมันก็จะช่วยกักเก็บน้ำ
อ่ะ อ๋อให้
ให้ความชุ่มชื้นแก่ต้น
อ๋อครับ ก็คือตรงนี้ก็คือไม่มีหญ้าเลยเนาะ
ค่ะ
เราก็จะเอาหญ้าแถวแถวโคนต้นออก
ค่ะ
อืม
ใช่
อย่างต้นหนึ่งเนี่ยครับเขาให้ผลผลิตเยอะไหมครับ
อูประมาณยี่สิบโลต่อหนึ่งต้นนะคะ
ต่อต้น
ใช่
อ๋อ
แต่ว่าแต่ว่ายี่สิบโลเนี้ยเราจะเอาไปคัดคัดเกรดอีกทีใช่ค่ะแต่ว่าหนึ่งต้นเนี้ยจะได้ประมาณอยู่ประมาณยี่สิบกิโลโดยประมาณ
อืม อืม ด้วยความที่เราเป็นออร์แกนิกเนาะเราไม่ฉีดยาไม่พ่นยาไม่อะไรอย่างเงี้ยครับ ต้นหนึ่งเนี่ยมันเหลือเยอะไหม <laughs> จากการถูกแมลงกินเนี่ย
เหลือเยอะไหม ก็เหลือประมาณที่ใช้ได้อะค่ะประมาณสิบกิโล
<laughs> อ่าอ่า สิบกิโล
ใช่เพราะว่าหืนึ่งเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยหนึ่งที่พี่เห็นคือเป็นส้มน้ำ
อ ม ครับ ครับผม
ไปก็คือมันมันไม่โตแหละ แต่มันจะเหมือนมะนาว แต่คือ
อื ม
น้ำจะเยอะมาก
ครับ
ใช่ แต่รสชาติมันก็จะออกเปรี้ยว เปรี้ยวไปนิดนึงอย่างเงี้ยค่ะ ใช่
อืมครับ ก็คือความสำคัญของการปลูกส้มเนี่ยอยู่ที่ไหนครับ
จริงๆแล้วอยู่ที่การเอาใจใส่นะหนูว่า
เอาใจใส่
เพราะว่าส้มอ่ะมันรายละเอียดปลีกย่อยคือมันเยอะมากในไม่ว่าจะเป็นโรคโรคของต้นเองอย่างเงี้ยนะคะแมลงอย่างเงี้ยแมลงวันทองอย่างเงี้ยค่ะเพลี้ยอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม อืม
ใช่
แล้วเรา แก้ปัญหายังไงครับ
ใช้น้ำส้มควันไม้ที่ทำมาจากอะไรนะที่ขมๆอ่ะสะเดาอะค่ะ
อืม สะเดาอืม
ใช่สะเดา
อืม
พ่นพ่นมันเพื่อที่ให้มันขมๆอะเนาะแมลงจะได้ไม่มาเจาะแต่ก็เจาะอยู่ดีนะคะ
อ๋อ อ๋อ ก็คือลดความสูญเสียให้น้อยลงว่าเถอะแต่แต่
ใช่ค่ะลดความสูญเสียให้น้อยลง
แต่พูดถึงมันก็ มันก็ยังมาเจาะอยู่
เจาะอยู่ค่ะใช่
อืม ก็ด้วยความที่เราเป็นออร์แกนิกเนาะ
ใช่ค่ะ
อืม แล้วอย่างส้มต้นหนึ่งเนี่ยคือหนึ่งหนึ่งต้นเนี่ยเราไว้ลูกเยอะไหม
ค่ะ
หรือว่ามันออกเท่าไหร่ก็ไว้เท่านั้นอะ
ค่ะออกเท่าไหร่ก็ก็ไว้เท่านั้น
อ๋อ ก็คือเราไม่มีการเด็ดทิ้งไง
แต่ว่าจะมีการตัดแต่งกิ่งให้มันให้มันโป่งสมมุติว่าเราเจอลูกที่มันเล็กเกินหรือว่ามันแบบดูแล้วมันไม่โตแล้วก็ตัดทิ้ง
อืม
ใช่ค่ะแต่ส่วนใหญ่ก็คือก็คือทิ้งให้มันเป็นตามธรรมชาติ
อืม อย่างอย่างเช่นเมื่อกี้ผมเห็นต้นไหนอ๋อเดี๋ยวต้นนู้นเดี๋ยวเราไปดูต้นนู้นนะครับไปโอเคครับผมเนี่ยครับอย่างต้นเนี้ยครับที่ผมเห็นก็คือเราเอาไว้หมดเลย
ได้ค่ะ เอาไว้หมดใช้ไม้ค้ำ
แต่เราก็ ใช้วิธี
เอาไม้ค้ำ
ไม้ค้ำไว้
ใช่ค่ะ
<laughs> อย่างอย่างอย่างพวงนี้ประมาณกี่ลูกเนี่ย สิบกว่าลูกหรือเปล่า
โอ้ ใช่สิบกว่าลูกค่ะ
อ๋อก็อย่างที่ว่าคือต้นหนึ่งนี่ก็คือยี่สิบกว่าโล
ใช่ค่ะ
แต่ดูจากต้นนี้แล้วน่าจะเกินนะผมว่าเนาะ
<chuckles> ค่ะบางที
ต้นนี้เยอะมาก
ใช่
คือมันจะเป็นอย่างนี้ทุกต้นเลยไหมครับคือเยอะๆดกๆแบบเนี้ย
ส่วนใหญ่ค่ะส่วนใหญ่แต่ก็ถามว่าบางต้นก็ก็ออกน้อยบางต้นก็ออกลูกห่างบางต้นก็มาเป็นแบบแบบพวงแบบเนี้ยค่ะ
อืม อืม
ใช่เพราะว่าเราเน้นเป็นธรรมธรรมชาติเนาะเราไม่ได้แบบ เขาเรียกว่าไงใส่สารเคมีหรือว่า
สัตว์ อืมป้องกันแมลงอะไรพวกนี้เนาะอืม
ใช่ ค่ะ
ก็คือ เนี่ยอย่างผลเนี่ยที่ผมเห็นนี่ก็คือมันจะเป็นอ่าลายลายอย่างนี้เนาะ
ค่ะ
ลายบางบางบางลูกก็ไม่มีอย่างเงี้ย
ใช่ส่วนใหญ่ก็จะลายเพราะเราไม่ได้พ่นสารเคลือบใดๆอะไรอย่างเงี้ย
ครับผมแต่พูดถึงรสชาติก็คือมันก็เหมือนกัน
เหมือนกันค่ะ
อืม กี่ต้นนะครับที่ปลูกเมื่อกี้
พันต้น
พันกว่าต้น
ใช่
แล้วผลผลิตทั้งหมดอะครับทั้งสวนเราเนี่ย เราเก็บรอบหนึ่งเนี่ยได้กี่กิโลกี่ตันครับ
เออจริงๆถ้าจะเก็บทั้งสวนเนี้ยก็ได้เป็นพันโลอยู่นะคะแต่ทีเนี้ยด้วยความที่เราทำกันเอง
อืม ครับ
แบบครอบครัวพ่อแม่ลูกเนี้ยนะคะเราก็จะเก็บแค่อาทิตย์ละ
ครับผม
หนึ่งร้อยโลหรือถึงถ้ามีออเดอร์เยอะหน่อยก็สองร้อยโลได้แค่นั้นอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมคือพูดถึงว่าเก็บทันไหมครับ
ใช่ ทันไหม
ทันทันมันโตไหมหมายถึงว่าเรามีปล่อยทิ้งบ้างก็มีอย่างเงี้ยมีไหมครับ
ใช่ก็ก็มีค่ะ
อ๋อก็คือเราเก็บไม่ทัน
เก็บไม่ทัน
อ๋อก็คือ
ทำเองไง
สวนสวนสวนนี้คือ เราอยู่ที่สวนนี้เลยไหมครับหรือว่าไงครับ
อ๋อไม่ได้อยู่ที่สวนนี้ค่ะเราจะขึ้นมาศุกร์เสาร์อาทิตย์
อ๋อ
มาดูแลศุกร์เสาร์อาทิตย์แล้วก็จันทร์ถึงจันทร์ถึงศุกร์ตอนก่อนเย็นน่ะนะคะ
ครับ
ก็ทำงานประจำอย่างเงี้ยค่ะใช่
อืมก็คืออ๋องั้นแสดงว่าที่สวนนี่คือเราทำเป็นงานเสริม
เป็นงานเสริม
เป็นรายได้เสริม
เป็นรายได้เสริม
อืมซึ่งซึ่งซึ่งมันให้ผลผลิตปีละครั้งเนาะ
ค่ะปีละครั้งครั้งละไม่เกินสามเดือน
ปีละครั้ง อืมส่วนมากมันออกเดือนไหนครับที่ที่ช่วงที่ส้มออก
ตุลาตุลาพฤศจิกาธันวา
อืม
ใช่ค่ะ
ก็คือสามเดือนนี่คือ ผลผลิตเขาเต็มที่ละ
เต็มที่ละหมดละใช่
พร้อมขาย อืมถ้าหลังจากนี้ไปก็คือ
ก็คือมกราก็คือไม่มีแล้วก็จะเป็นขั้นตอนในการบำรุงต้น เพื่อรอมันออกดอกออกผลปีหน้าเนี่ยค่ะ
อืม เนี่ยครับผมอย่างต้นหนึ่งเนี่ยคือสามารถเก็บเกี่ยวได้นานไหม
ต้นหนึ่ง สิบปีอะค่ะ
ประมาณสิบปีคือหลังจากนั้นเราก็เปลี่ยนชุดใหม่อย่างเงี้ยเหรอครับ
ค่ะถ้าตามหลักที่ที่ที่เขาทำสวนกันนะคะใช่
อ๋อ อ๋อสมมุติว่าเราเก็บหมดละ
ค่ะ
หลังจากนั้นเรามีการดูแลยังไงต่อครับ
อันดับแรกก็มาตัดแต่งกิ่งเพื่อที่จะให้มันโป่งให้มันแตกแตกดอก
อืมกิ่ง กิ่งกิ่งก้าน
อะไรเงี้ยค่ะใช่แล้วก็หลังจากนั้นก็ใส่ปุ๋ยปุ๋ยคอกเงี้ยค่ะปุ๋ยคอกก็เป็นปุ๋ยขี้วัวปุ๋ยขี้ไก่
อ่ะ อืม
ใส่บำรุงต้นมันเงี้ยค่ะใช่
อืม อืมครับผมแล้วทีนี้รายได้เฉลี่ยต่อรอบเนี่ย
ต่อรอบ
ตกอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ถ้าถ้าปีไหนที่อากาศดีผลผลิตแบบเต็มต้นเงี้ยนะคะก็จะได้หลักแสนอยู่ค่ะแต่ถ้าแบบอย่างปีนี้อากาศไม่ค่อยดีน้ำน้อยอะไรอย่างเงี้ยฝนทิ้งช่วงเงี้ยก็ได้น่าจะประมาณแปดหมื่นค่ะ
อืม อืม พูดถึงเรื่องรายได้ละ
ค่ะ
ทีนี้ต้นทุนครับต้นทุนในการดูแล บำรุงส้มเนี่ยครับเรามีต้นทุนไหมครับ
มีค่ะก็จะมีพวกค่าปุ๋ยเป็นหลักๆอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่า
อืม
เราไม่ได้บำแบบใช้สารเคมีอะไรเยอะอย่างเงี้ยใช่ค่ะก็จะมีค่าปุ๋ยประมาณเดือนละประมาณสี่ห้าพัน
อืมส่วนค่าแรงงานอะไรนี่มีไหมครับ
นะคะ ไม่มีเลยค่ะตัดหญ้าคุณพ่อก็ตัดเองใส่ปุ๋ยคุณพ่อกับคุณแม่ก็ช่วยกันใส่เองอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อ๋อ อ๋อก็คือเป็นธุรกิจครอบครัวเนาะเราไม่ได้จ้างใครเพราะฉะนั้นต้นทุนก็มีแค่ค่าปุ๋ย
ค่ะ ไม่ได้จ้างใครค่ะ ค่าปุ๋ย
ก็ตกเดือนละประมาณสามสี่พัน
ค่ะประมาณนั้น
อ๋อ ครับผมครับเราก็ตัดต้นทุนออกไปได้เยอะเนาะเพราะเราทำเอง
ค่ะ
อื
ใช่
มแล้วข้อดีที่เรามาทำสวนส้มเนี่ยถึงมันจะเป็นอ่า อาชีพเสริมรายได้เสริมเนี่ยเราได้ข้อดีอะไรจากตรงนี้บ้างครับ
ค่ะ ก็อย่างอย่างแรกมันทำให้เรามีสมาธินะคะเวลาสมมติว่าเราเข้าสวนแต่ละทีอย่างเงี้ยเหมือนเราไม่ได้ไม่ได้ตัดเหมือนรัดขาดจากโลกภายนอกอย่างเงี้ยค่ะก็มีสมาธิในการทำต่างๆเงี้ยเนาะใช่และอีกอย่างหนึ่งก็คือ
อืม
ทุกๆปีอ่ะเวลาผลผลิตออกเงี้ยค่ะครอบครัวของเราทั้งหมดก็จะมาช่วยกันเก็บเกี่ยวผลผลิต แพ็คส่งลูกค้าช่วยกันโพสต์ขายสินค้าเงี้ยหนูว่ามันเป็นความสุขทางใจ มากกว่าเงี้ยค่ะใช่
อืมก็คือ เป็นเหมือนกับการพบปะ ครอบครัว
ใช่ค่ะเป็น
<laughs> ซึ่งซึ่งซึ่งปกติทุกวันนี้คือ
เพราะว่าต่างคนต่างทำงานไง
อ๋อ
เพราะว่าต่างคนต่างทำงาน
ครับ
แปดโมงเช้าออกจากบ้านกลับกลับถึงบ้านก็หกโมงเย็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็ไม่ค่อยได้เจอกันแต่ว่าส่วนเนี้ยก็เหมือนเหมือนเป็นเขาเรียกว่ายังไงอะเหมือนเป็นมิตร
อืม
Family Outing อะไรอย่างงี้
อืมเป็นเป็นวันครอบครัวเนาะวันวันครอบครัวก็คือสองสามวัน
ใช่ ครอบครัว ใช่ค่ะ
ก็เจอกันทีก็ดีครับก็ดีก็ดีแล้วทีนี้ถ้าสมมุติว่าคนที่เขาอยากจะปลูกเนี่ยคนที่เขาอยากจะทำสวนส้มแบบเราเนี่ย คือเรา มีอะไรอยากจะฝากบอกไหมครับ
ทำสวนส้มจริงๆมันก็ไม่ยากนะคะแต่มันอยู่ที่ที่ใจเรามากกว่าเนาะเพราะว่าส้มอ่ะมันโรคเยอะยิ่งปลูกออร์แกนิกอีกเงี้ยค่ะเราจะท้อบางบางทีคุณพ่อก็มีท้อบ้างนะเพราะว่าเจอกับแมลงเอยอะไรอย่างเงี้ยโรคเอยเพราะว่าเราไม่ได้เราใช้แบบออร์แกนิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราไม่ได้ใช้สารเคมีอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็อยากจะบอกคนที่เขาสนใจอยากจะปลูกอะไรเงี้ยก็จิตใจต้องเข้มแข็งสุดๆนะคะใช่
อืม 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 สถานที่ด้วยเนาะเราต้องมีสถานที่เนาะ
ใช่ค่ะ สถานที่ต้องเอื้ออำนวยอย่างเงี้ยค่ะใช่
อืม อืม ก็คือพวกน้ำใช่ไหม
น้ำอ๋อใช่น้ำต้องถึง
อืม
เงี้ยค่ะเพราะว่าส้มมันก็จะชอบ ความชุ่มชื้นนะเนาะอากาศดีๆอย่างเงี้ยค่ะ
อืมหลักๆก็คือใจ
ใช่ ใจค่ะใจต้องสู้ค่ะ <chuckles> ใช่
อืม ใจต้องสู้เท่านั้น <laughs> ถ้าสมมุติว่ามีคนที่เขาดูอยู่เนี่ยเขาอยากจะออเดอร์ส้มเราเนี่ยอยากจะติดต่อ ซื้อส้มหรือขอคำปรึกษาอะไรเงี้ยครับเราสามารถติดต่อได้ที่ช่องทางไหนบ้างครับ
ก็จะมีเพจ Facebook อะนะคะชื่อบ้านสวนส้มพอใจค่ะติดต่อได้ทางนั้นเลยค่ะทางนั้นก็จะมีบอกรายละเอียดทุกอย่างไว้ทั้งหมดเลยค่ะ
อืมโอเคครับ สุดท้ายแล้วครับรายการเกษตรกรไทยสร้างรายได้นะครับขอขอบคุณน้องน้ำอิง
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม ที่มาให้ความรู้เนาะแล้วก็พาเรามาดูสวนส้มนะครับเนาะขอบคุณครับ
ได้ ค่ะ ค่ะยินดีค่ะ